นี่น่ากำลังเปิดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Air for Thai เป็นอีกหนึ่งวันที่ พี เอ็ม ในกรุงเทพสูง แต่ว่าถ้าดูด้วยตาเปล่านะ จะไม่เยอะเหมือนเมื่อวาน ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องเรียนถามผู้ทราบนะคะ ผู้รู้ แต่วันนี้เป็นพื้นที่สีส้มอยู่หลายพื้นที่ แต่ก็สลับพื้นที่สีเหลืองบ้างนะคะ เกิดอะไรขึ้นคือสงสัยเพราะว่าอย่างที่บอกเอ๊ะถ้าค่า พี เอ็ม กรุงเทพมันสูงก็จะมาจากบรรดารถยนต์ เอ้าแต่วันปีใหม่รถน้อยนี่นา แล้ว พี เอ็ม มาจากไหนก่อสร้างก็หยุดต้องเรียนถามผู้รู้ค่ะ ไปที่สายดรสนธิคชวัฒน์อาจารย์เป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ ชมรมนักวิชาการสิ่งแวดล้อมไทยค่ะ อาจารย์สนธิขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณโอ๊คครับครับ
สวัสดีสวัสดีปีใหม่นะคะอาจารย์ค่ะ
ครับ
ค่ะ อาจารย์ค่ะเมื่อวานวันปีใหม่หนึ่งมกราคมอย่างที่โอ๊คตั้งข้อสังเกตด้วยอะค่ะว่ารถก็น้อยก่อสร้างก็หยุดทำไมค่า พี เอ็ม สูงเลยเมื่อวานนี้ทั้งกรุงเทพเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
อ๋อ คือคือคือวันเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมเนี่ยหกเก้าเนี่ยโอ้สีแดงเนี่ยหลายจุดเลยนะ
ค่ะ
แถวอ้อมน้อยนะกระทุ่มแบนนะครับปากเกร็ดนะครับแล้วก็แถวแถวปทุมวันเนี่ยนะพระรามสี่เนี่ย
ค่ะ อ่า
สีแดงเลยนะสีแดงเนี่ยก็คือว่าเกินสิบสิบห้าไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแล้วก็สีส้มทุกทั้งหมดเลยก็คือมีผลกระทบต่อสุขภาพเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วคือคืออย่างนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าในคืนวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอ่อธันวาคมหกแปดส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับปีใหม่โอ้จุดพลุกันมหาศาลเลยนะ
อา โอ้
นะมีมีสถานที่ให้จุดพลุยี่สิบกว่าแห่งเนี่ยทั้งในกรุงเทพนะกลางกรุงเทพแล้วก็ริมแม่น้ำเจ้าพระยารวมทั้ง
ค่ะ อืม
ทุกที่นะจุดกันทั้งคืนนะครับ
ค่ะ อา
ตอนนี้ตอนนี้การที่จุดพลุเยอะขนาดนั้นเนี่ยแล้วก็มีรถยนต์เนี่ยเข้าไปจอดเพื่อจะคนไปเขาดาวน์ที่ต่างๆเนี่ยมันก็เลยทำให้
ค่ะ อ๋อ
ให้ให้เกิดผลกระทบก็คือว่าไอ้ตัวพลุเองเนี่ยนะหรือดอกไม้ไฟเนี่ยเวลาจุดก็คือก็คือการจุดดินปืนเนี่ยในพลุเองก็จะมีทั้งพวกโพแทสเซียมไนเตรตนะมีกำมะถันมีพวกถ่านทั้งหลายพวกนี้นะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มีพวกคาร์บอนทั้งหลายเนี่ยพอไปจุดพลุเนี่ยปังเนี่ยนะมันก็ทำให้เกิดควันขึ้นมาเยอะแยะเลย
อืม
นะครับบนท้องฟ้าเนี่ยทั้ง พี เอ็ม สองจุดห้า นะเขม่าวควันแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ซัลเฟอร์ไดออกไซด์เนี่ยโอ้โหทั่วกรุงเทพเลย
ค่ะ อ๋อ อืม
แล้วแล้วประกอบกับคืนนั้นคืออะไรอากาศปิดพอดีฮะก็คือว่า
อากาศปิด
มวลความกดอากาศสูงเนี่ยแผ่ลงมาจากจากประเทศจีนเนี่ยเข้ามาปิดมาคุมนะ
ค่ะ อ๋อ
คือคือคือความกดอากาศสูงนี่คืออากาศเย็นคือเป็นอากาศที่หนักเนี่ยก็คือกดลงทับบนบนบนพื้นดินเนี่ยและขณะเดียวกันเนี่ยในแนวราบเนี่ยลมพัดอ่อนเนี่ยต่ำกว่าห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ลมสงบเพราะฉะนั้นเนี่ยคือว่ากระจายขึ้นแนวดิ่งก็ไม่ได้ออกด้านข้างก็ไม่ได้ก็เลยปกคลุมอยู่ในพื้นที่กทมเนี่ย
อืม โอ้ เลยเป็นฝาชีครอบ
พอเช้าวันที่หนึ่งมกราคมหกเก้าเป็นไงโอ้โหสีแดงหลายจุดเลยนะและสีส้มด้วยเนี่ยมีผลกระทบ
ใช่ ค่ะ ก็คือขับ
เนี่ยนะอันนี้คือสาเหตุหลักครับ
ขับรถบนทางด่วนมาเช้าเมื่อวานนะคะอาจารย์มาจัดรายการที่นี่ตามปกติ ขึ้นบนทางด่วน โอ้โห ฟุ้งไปหมด แล้วก็ที่วัดอรุณนี่คือสามารถมองพระอาทิตย์ด้วยตาเปล่าได้ด้วยความที่
อ่า ครับ
พี เอ็ม มันไปเต็มหน้าของพระอาทิตย์ด้วยเหมือนกัน
ครับใช่ไหมก็แล้วแล้วแล้วถ้าไปเห็นตึกสูงแล้วเราเห็นมีมีหมอกนะปกคลุมอยู่นะนะอันนั้นอันนี้คือคือหมอกควันนะหมอกควันก็คือว่า
โอ้มันเยอะมาก อา ค่ะ โอ้โฮ
เป็นไอน้ำผสมกับฝุ่น สองจุดห้า เนี่ยนะครับ
อืมอ๋อก็คือ
อันนี้คือคือสิ่งที่น่ากลัวนะฮะ
ค่ะมาจากบรรดาพลุที่จุดกันทั้งกรุงเทพนี่แหละ แล้วก็ควันรถเพราะว่าวันปีใหม่คนก็ออกมาเยอะด้วย
ใช่ครับ ครับคนออกมาเยอะแล้วก็แล้วก็ไอ้ไอ้ไอ้ตรงไอ้ตรงตรงที่รถติดเนี่ยคือรถเยอะคือไอ้ตรงที่ก็คือตรงที่บริษัทเขาดาวอ่ะนะยี่สิบแห่งในกรุงเทพนะนะครับ
ข้ามคืนเขาดาวน์ อาใช่ อ๋อมันก็เลย
เนี่ย
อืมมันก็เลยดับเบิล
อันอันนี้คือคือสิ่งที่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 เป็นปัญหา เพราะว่าจริงๆแล้วรถมันออกจากกรุงเทพเกือบหมดเลยนะ
ค่ะ
นะรถถนนว่างนะถ้าถ้าดูแล้วเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
เนี่ยแต่แต่แต่พอวันนี้นะก็ฝุ่นก็ยังเยอะอยู่นะ
ใช่ค่ะอาจารย์
ฝุ่นก็ยังเยอะอยู่นะก็วันวันที่สองเนี่ยนะก็คือตอนนี้คือเฉลี่ยประมาณสัก
อืม ค่ะ
สี่สิบแปดจุดสองไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
อืม ค่ะ
มาตรฐานคือ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะ
ค่ะ
ก็คือห้าสิบเขตเป็นสีส้มนะแล้วก็มีสีเหลืองบางจุดนะครับ
อา ค่ะ
เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้มันก็ก็ตอบได้อย่างนี้คือว่าเออคือคือคือมันก็มีฝุ่นตกค้างอยู่จากวันก่อนเหมือนกันนะแล้วก็มันก็ยังมีปัญหาอยู่เหมือนกันคือว่าความกดอากาศสูงเนี่ยนะก็คือว่า
อืม
จากแผ่นดินใหญ่ตอนนี้มันแผ่ลงมาแรงขึ้นเพราะวันนี้จะเห็นว่าลมพัดแรงขึ้นนะ
อืมค่ะ
ถึงสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นก็คือไอ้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 ที่อากาศปิดเดิมเนี่ยมันก็เริ่มเริ่มระบายอากาศได้ดี
อืม อา
มันก็เลยเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีส้มแล้วก็มีสีส้มเป็นสีเหลืองบางส่วน
ค่ะ สีเหลือง
นะครับ
ค่ะ
เนี่ยแต่แต่ตอนนี้คือที่มันมีฝุ่นสะสมอยู่เพราะว่าอะไรมันมีอาคารสูงนะบดบดบังมีฝุ่นตกค้างอยู่แล้วก็มีรถยนต์ที่ยังวิ่งอยู่บ้างบางส่วนนะแล้วก็อากาศยังระบายไม่ดีมากนักเนี่ยก็ยังมีฝุ่นสูงอยู่นะครับ
ค่ะ อา ค่ะ อืมแล้วแล้วถ้าเอาเฉพาะช่วงนี้เลยเมื่อวานเยอะวันนี้น้อยกว่าเมื่อวานแต่ก็ยังมีแล้วตอนเนี้ยความกดอากาศมวลอากาศเย็นกำลังแรงแล้วลอกใหม่จากจีนก็มาแล้วด้วย
ครับ ถูกต้องฮะกำลังพัดเข้ามา
พรุ่งนี้มะรืนนี้เสาร์อาทิตย์นี่จะดีขึ้นไหมคะอาจารย์ พี เอ็ม
ก็ก็ก็น่าจะดีขึ้นแต่ต้องดูว่าเอ่อทิศทางลมนะคือลมเนี่ยนะคือคือลดลงหรือเปล่านะแต่ถ้าลมลมในแนวราบนะแนวราบที่พัดแรงนะคือความกดอากาศสูงขึ้นแนวดิ่งใช่ไหมลงมากดทับใช่ไหมอากาศเย็นแต่ถ้าลมในแนวราบเนี่ยมันมันสงบเลยนะมันอาจจะขังอยู่นะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะจะดีขึ้นผมว่า
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
น่าจะมีปัญหาก็คือช่วงวันวันที่ห้าเนี่ยแหละเปิดทำงานเนี่ยนะนะครับ
อ๋อ อ๋อใช่
ถ้าอากาศยังปิดอยู่นะแล้วก็แล้วรถยนต์เข้ามามหาศาลเนี่ย
ค่ะ อืม
start stop อยู่บนถนนถนนแคบตึกสูงใช่ไหมและการจราจรติดขัดเนี่ยและถ้าอากาศปิดเนี่ยนะโอ้โหทีนี้ฝุ่นแน่นอนนะ
อืมอาจารย์ขาพูดถึงเรื่องของรถเนี่ยอันนี้เราออกจากเรื่องปีใหม่แล้วอาจารย์ขาพูดถึงเรื่องของรถเนี่ยที่คนหันมาใช้รถไฟฟ้ากันมากขึ้น
ครับ
ปีนี้เนี่ยมกราคมพามีนาเนี่ยถ้าเราโฟกัสเฉพาะกรุงเทพ
ครับ
พี เอ็ม จะดีขึ้นสักนิดๆหน่อยๆไหมคะอาจารย์
จริงๆคือคือคือรถที่ปล่อยไอ้ควันดำเนี่ยหรือว่าปล่อย พี เอ็ม คือรถเครื่องยนต์ดีเซล
อ่าดีเซล
ตอนตอนนี้ที่เราไปเปลี่ยนคือเปลี่ยนจากรถเบนซินเป็นรถไฟฟ้า
อ่าใช่ ค่ะ
ใช่ไหมมันมันก็ยังก็ก็ก็ยังช่วยได้บ้างนะแต่ว่าแต่ถ้าเราสามารถเปลี่ยนไอ้รถดีเซลเป็นรถไฟฟ้าเช่นรถตุ๊กตุ๊กเอ่อรถเอ่อ
ค่ะ
พวกพวกรถขนส่ง
อาๆค่ะ
โดยสารทั้งหลายรถตู้ทั้งหลายพวกนี้นะก็จะดีขึ้นนะ
ค่ะ อืม
ตอนนี้เรามีรถเอ่อ รถเครื่องยนต์ดีเซลในกรุงเทพประมาณสัก สองจุดเจ็ด ถึง สองจุดแปด ล้านคันที่วิ่งกันอยู่ที่จดทะเบียนในกรุงเทพนะยังไม่รวมที่เข้าใหม่นะ
โอ้โห ค่ะ อืม
นะก็ก็มหาศาลอยู่เหมือนกันนะเนี่ยต้องพยายามเปลี่ยนตรงนั้นนะนะครับ
อืม แล้วหลายๆคันก็คือไม่ไม่ดูแลตัวเองเลยนะคะอาจารย์อย่างรถตู้ทึบหลายๆคันรถรถกระบะหลายๆคันก็คือไม่ดูแลตัวเองควันนี่คือดำเลย
ครับ โอ้โห ครับ โอ้โหตอนนี้ที่เรากลัวคือรถรถเครื่องยนต์ดีเซลที่รถบรรทุกของที่ไปส่งตามบ้านเรือน
อ่าใช่
ใช่ไหมที่ไปส่งของตามบ้านเรือนที่วิ่งกันทั่วไปหลังคาสูงนะเนี่ยควันดำมหาศาลเนี่ย
จริง อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็แล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้ค่อยตรวจสอบกันเพราะวิ่งทั้งวันทั้งคืนนะเนี่ย
ค่ะ
อันนี้นี่คือปัญหาเนี่ยผมผมก็กังวลว่าวันที่ห้าเนี่ยเดี๋ยวกลับเข้ามาเนี่ยแล้วถ้าอากาศยังปิดอยู่นะผมว่าอันนี้จะอันตรายแล้วนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เริ่มจะมีปัญหา
อาจารย์
ครับแต่แต่แต่ว่าเขาตรวจเขาสปอตในกรุงเทพไม่เจอนะไม่มีการเผานะนะครับที่กทมไปตรวจครับ
อาจารย์ดังนั้นน่ะ ค่ะ อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าอย่างอย่างคือเนี่ยเพิ่งทราบโอก็เพิ่งทราบจากอาจารย์สนธินะคะถ้าไม่ทราบก็คือยังคุยกันอยู่เลยว่ากับเพื่อนว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเผามันก็ไม่ได้เผาเอ่อรถก็ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพตั้งเยอะตั้งแยะก่อสร้างก่อยุดแล้ว พี เอ็ม อะไรอ๋อเป็นพวกพลุงพวกพลุอาจารย์ประเมินว่าฤดู พี เอ็ม ก็คือกุมภามกรากุมภามีนาปีนี้จะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะถ้าโฟกัสเฉพาะเรื่องของมลพิษเนี่ย
คือคือคือปกติเนี่ยคือถ้าฝนตกหนักเนี่ยอากาศจะหนาวนานก็คือว่าอากาศเย็นจะนานเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็คือช่วงนี้นะคือ ในกรุงเทพมหานครเนี่ยมันจะมีปัญหาในจนถึงเดือนมกรา
ค่ะ
ขึ้นมกราเนี่ยต่อด้วยกุมภาหน่อยนึงแต่พอปลายกุมภาเมื่อไหร่เนี่ยคือลมใต้จะพัดขึ้นไปเนี่ยก็จะพาพวกฝุ่นทั้งหลายวิ่งขึ้นไปภาคเหนือ
ค่ะ อ่า
นะครับครับตอนนี้ขึ้นไปภาคเหนือเนี่ยตอนนี้ถ้าถ้าภาคเหนือเนี่ยมีการเผาขึ้นมานะเพราะว่าในในช่วงมกรากุมภาเออมีนากุมภามีนาเนี่ยเขาจะเริ่มเผาตอซังฟางข้าว
อ่า
พวกเก็บเกี่ยวนะเก็บเกี่ยวข้าวเนี่ย
ค่ะ อืม
นะแล้วก็ทำพวกไร่ทั้งหลายเนี่ยเพราะฉะนั้นจะมีตอซังอยู่อยู่เยอะเนี่ยนะถ้าเกิดไม่มีการไถกลบเนี่ยยังมีการเผาอยู่เนี่ยมันก็ไปประจวบเหมาะที่ลมพัดขึ้นไปทางภาคเหนือ
อืม
ในกลุ่มนี้ในภาคเหนือมีการเผาด้วย
อืม
แล้วก็ต้นไม้ป่าไม้ทั้งหลายตรงนี้ก็ ก็มีการเสียดสีกันเกิดไฟไหม้ป่าด้วยช่วงนั้นเนี่ยนะครับต้องต้องระวังให้ดีตรงนั้นครับ
อืม
แล้วก็เผลอๆมีกลุ่มข้ามแดนจากการเผาพวกตอซังฟางข้าวข้าวโพดทั้งหลายจากฝั่งบนเนี่ยประเทศเมียนมาประเทศลาวเนี่ยพัดเข้ามาอีกนะครับ
ค่ะ อืม อ๋อค่ะการบริหารจัดการเราคุยคือคือโอ๊คก็คุยกับอาจารย์สนธิมาหลายปีนะคะอาจารย์การบริหารจัดการดีขึ้นบ้างไหมคะ
ครับใช่
พี เอ็ม สองจุดห้า หลายปีที่ผ่านมา
คือคือคือถ้าถ้าเราดูจากไอ้จุดความร้อนนะ hotspot นะกับไอ้ไอ้ค่าฝุ่นที่เกินมาตรฐานเนี่ยมันลดลงนะก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ อาลดลงค่ะ
นะดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่ายังไม่ถึงที่สุดอะนะ
อืม
ก็คือวันไหนที่รุนแรงก็ยังเป็นรุนแรงเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าการบริหารจัดการเนี่ยเขาก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเหมือนเหมือนอย่างปีนี้นะ
ค่ะ
รัฐบาลบอกเลยบอกว่านะข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะที่จะนำเข้าจากต่างประเทศจะต้องมีใบรับรอง
อืม
ว่าว่ามาจากเขตปลอดการเผา
ค่ะ
นะเริ่มใช้หนึ่งมกราคมหกเก้าไม่งั้นส่งเข้าประเทศไทยไม่ได้
อ๋อ โอ้ค่ะ
นะ อ่าเนี่ยเนี่ยรัฐบาลออกมาแล้วนะอันนี้เป็นข้อดีนะเนี่ยเพิ่งออกมาเมื่อสองวันนี้เองนะนะ
โอ้ก็มีมาตรการ อืม
นะ
โอ้อันนี้ดีอันนี้ดี
แล้วก็ ครับแล้วก็แล้วก็สั่งเลยว่าถ้าวันไหนนะถ้ามันมีฝุ่นเยอะเนี่ยรัฐบาลประกาศแล้วเนี่ยก็คือจะต้องใช้กฎหมายเข้มงวดก็คือว่าห้ามเผา
ค่ะ อืม
บังคับห้ามเผาเลยนะ
ค่ะ
รัฐบาลประกาศว่าช่วงไหนแล้วกรุงเทพมหานครเขาประกาศบอกอ่ะทีนี้ประกาศมีเขตควบคุมมลพิษเลยนะนะครับก็จะเข้มงวดขึ้น เดี๋ยวต้องดูนะเดี๋ยวต้องดูว่าหลังวันที่ห้าเป็นต้นไปกรุงเทพจะจัดการยังไงให้เข้มงวดนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะตอนนโยบายของเขาก็มีเยอะนะ low emission zone นะห้ามรถบรรทุกวิ่งชั้นในอย่างเงี้ยนะ
อา อืมใช่
นะแล้วก็ลดมาตรฐานควันดำเนี่ยเดิมมาตรฐาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะให้ลดเหลือ
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นถ้าใครปล่อยควันดำเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโดนจับเลยนะปรับพันหนึ่งนะ
อืม
นะ
ต้องต้องโทษให้หนัก
ตรวจไซต์ก่อสร้างอะไรพวกนี้นะ
ใช่
นะอะไรเงี้ยนะเขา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 ก็มีมาตรการของเขานะแล้วมีห้องปลอดฝุ่น
ค่ะ อา
work from home อะไรก็มีมาตรการก็เดี๋ยวต้องดูว่าหลังวันที่ห้าเนี่ยพอคนกลับเข้ามากรุงเทพแล้วเนี่ย
อืม
กทมจะจัดการยังไง
ค่ะ
นะ
อาจารย์คะกำลังจะเลือกตั้ง
ครับ
อาจารย์ อาจารย์มีข้อเสนอแนะบรรดาพรรคการเมือง เอาเป็นหนึ่ง เอามาเพิ่มก็ได้
โอ้
นโยบายหาเสียงเรื่องการจัดการมลพิษ
ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า อาจารย์มีคำเสนอแนะยังไงบ้างไหมคะ
คือเนี่ยนะช่วงเลือกตั้งนะแปดกุมภาพันธ์นะผมว่าพรรคการเมืองเนี่ยและช่วงนี้ฝุ่นกำลังจะมานะและจะขึ้นไปภาคเหนือด้วยนะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เพราะงั้นนักการเมืองนะพรรคการเมืองต้องพูดเรื่องฝุ่น สองจุดห้า แล้วว่า
อา
นโยบายคุณจะมีอะไรนะผลักดันไหมพรบอากาศสะอาดนะจะผลักดันต่อไหมนะครับจะแก้ยังไงเพราะตอนนี้มันมันตกไปนะอยู่สวแล้วรัฐสภาล้ม
อืม
นะว่าจะให้มีไหมพรบอากาศสะอาดนะพรบเปลี่ยนแปลงสภาพ ภูมิอากาศนะหรือพรบโรงงานฉบับใหม่เนี่ยที่จะลดการการเผาไหม้ลงเนี่ยที่มีการจัดพวกทุนจีนพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยจะผลักดันต่อไหมแล้วก็ที่สำคัญคือต้องเป็นรูปธรรมก็คือว่า
ค่ะ อืม
จะใช้กฎหมายเข้มงวดในการที่จะลดเรื่องฝุ่น สองจุดห้า ไหมในเรื่องการเผานะประเด็นต่อมาคือจะส่งเสริมรถ
ค่ะ
อี วี ไหมเนี่ยพวกรถตู้ใช่ไหม
อืม
รถพวกดีเซลพวกรถขสมก
อืม
ทั้งหลายพวกนี้จะเปลี่ยนเป็นรถ อีวี
ค่ะ
ไหมรวมทั้งที่พูดมานานคือรถรถราชการเนี่ยรถดีเซลทั้งนั้นรถตู้ทั้งนั้น
<chuckles> เออ จริง
เปลี่ยนเป็น อี วี ไหม
ค่ะ
แต่มาพูดมานานแต่ไม่เปลี่ยนนาทีนะรถราชการเนี่ยมหาศาลเลย
อืม ใช่ๆๆ
นะครับ
ค่ะ โอ้ยิ่งพวกรถเมล์
นะครับ
แล้วก็อย่างที่เราคุยกันนะคะอาจารย์ พวก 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 อ่า ตู้ทึบ พวกกระบะ ตู้ทึบ
ใช่เนี่ย
แล้วก็กระบะแต่งทั้งหลาย
อ่าเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยต้องต้องต้องจัดการกันหมดอะ
พวกนี้ดีเซลและควันดำ
คือคือคือถ้าไปดูในกรุงเทพมหานครนะเออถ้าดูในญี่ปุ่นนะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเขามีรถไฟฟ้าครบลูปทั้งหมดเนี่ยของเราก็จะครบลูปนะภายอีกสองปีเนี่ยนะ
ใช่ ค่ะ อา อา
เขาบอกว่าไอ้การซื้อรถยนต์เนี่ยบ้านคุณต้องมีที่จอดรถ
อืม
ใช่ไหมถ้าไม่มีที่จอดรถจะซื้อไม่ได้นะซื้อรถใหม่ไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วรถเก่าเนี่ยภาษีต้องแพงขึ้นเรื่อยๆนะ
อา
อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็บังคับว่าคนจะต้องขึ้นรถไฟฟ้าแล้วรถไฟฟ้าต้องราคาถูก นะต้องถูกกันไม่ใช่ว่าสายหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่วิ่งไปวิ่งกลับสามร้อยอย่างเงี้ยไม่ได้
อืม อืม ค่ะ
นะ อย่างเงี้ยนะเพราะงั้นผมว่าพรรคการเมืองดูให้ดีๆนะเรื่องฝุ่น
อืม
สองจุดห้านะจะถูกใจหรือไม่ถูกใจอยู่ตรงนี้นะครับ
จริงๆ แล้วก็ แล้วก็เรื่องการเลือกตั้งผู้ว่ากทมด้วย ที่จะเกิดขึ้นในเวลาอันใกล้อีกด้วยเหมือนกันนะ แต่เอาระดับชาติก่อน อันนี้ต้องมาช่วยกันในส่วนนี้นะคะ
ครับ
ชัดเจนวันนี้ขอบพระคุณนะคะ อาจารย์สนธิค่ะ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะดรสนธิคชวัฒน์นะคะผู้ทรงคุณวุฒิด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพชมรมนักวิชาการสิ่งแวดล้อมไทยว้าวฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปีใหม่มาจากจุดพลุ มาจากจุดพลุทั่วกรุงเทพค่ะเป็นฝุ่นควันแล้วอากาศมันไม่ไปไหนไงคะจากการปุ้งปังปุ้งปังแล้วรถที่ ในคือรถในกรุงเทพออกไปต่างจังหวัดหลายล้านคันก็จริงแต่ที่ยังอยู่ในกรุงเทพมันก็เยอะแล้วก็เดินทางตอนปีใหม่กันเนี่ยแหละแล้วก็มาแออัดกันอยู่ในกลางเมืองเนี่ยแหละค่ะ เนาะอย่างที่บอก เอ่อมาดูของวันนี้ซะหน่อย สองมกราคมศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานครรายงานสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน พี เอ็ม สองจุดห้า ของสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศของกทม เจ็ดโมงเช้าค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตรวจวัดได้ สามสิบเจ็ดจุดสี่ ถึง เจ็ดสิบจุดสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรพบว่าเกินมาตรฐานอยู่ในระดับสีส้มเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพอย่างที่แจ้งมาตรฐานต้องไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแต่เกิน ห้าสิบเก้า พื้นที่ค่ะเขตปทุมวันหน้าสามย่านมิตรทาวน์ตรงจุฬาโอ้ค่า พี เอ็ม เจ็ดสิบจุดหนึ่ง ค่ะจากมาตรฐาน สามสิบเจ็ดจุดห้า เขตปทุมวันหน้าสามย่านมิตรทาวน์ตรงจุฬา เจ็ดสิบจุดหนึ่ง เขตบางรักข้างป้อมตำรวจหน้าลานบางรักเลิฟลี่พลาซ่า หกสิบหกจุดสาม เขตสาทรสี่แยกหน้าสำนักงานเขตสาทรซอยถนนเซนหลุย หกสิบเอ็ดจุดสี่ เขตจตุจักรหน้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ห้าสิบแปดจุดหก เขตบางซื่อภายในสำนักงานเขตบางซื่อ ห้าสิบห้าจุดสาม นี่ พี เอ็ม สองจุดห้า สูง ห้าสิบเก้า พื้นที่ในกรุงเทพมหานครดูแลสุขภาพใครเป็นหอบหืดใครเป็นภูมิแพ้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ